สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Advice Channel ครับ เป็นช่วงช่อง Advice Breaking News นะครับ ก็ล่าสุดครับเป็นข่าวตื่นเต้นวงการ ของเหล่าแฟนๆ ของชนาธิป สงกระสินมากเลยนะครับ ก็เป็นทางเจชนาธิปครับ เตรียมที่จะย้ายไปเล่นให้กับฟรอนตาเล่นะครับ ก็เป็นข่าวทางฟากของญี่ปุ่นครับทำข่าวกันมากเลยครับ จนผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5:30 ที่กำลังอัดคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ผมตามข่าวมาตั้งแต่ช่วงตี 2ตี 3แล้วนะฮะ ก็เป็นข่าวดีนะครับ บอกเลยว่า คาวาซากิฟรอนตาเล่ก็เป็นทีม คู่ปรับคู่ชิงแชมป์ของเจลีกกันกับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของเจ้าอุ้มนั่นแหละครับ ซึ่งล่าสุดก็เป็นแชมป์นะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นทีมที่บอกเลยว่ารูปเกมการเล่นสวยงามครับ เน้นการครองบอลต่างๆ นานานะครับ และถ้าเจไปเล่นก็ผมมองว่าน่าจะ เหมาะสมกับเจนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าวิธีการเล่นของเจกับเพื่อนๆอย่างของฟรอนตาเล่ครับ ถ้าเพื่อนๆยอมรับแต่ผมมั่นใจว่ายังไงก็แล้วแต่เพื่อนยอมรับในฝีเท้าของเจอยู่แล้วแหละนะครับ พอไปเล่นแล้วมีการเล่นแบบเน้นครองเกม ออกบอลใช้ playmaker ในการออกบอลจ่ายบอลแบบนี้ครับ เจเหมาะมากๆครับ และไม่แน่ครับ เจอาจจะ จบด้วยการเป็นแชมป์เจลีกสักฤดูกาลหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ความฝันอันใกล้นี้อุ้มได้แชมป์กับมารินอสไปแล้วนะครับ เหลือเจนี่แหละที่เจได้ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมไปก็แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเหลือ เป็นแชมป์กับเจลีกนะครับ บอกเลยว่า มันเป็นข่าวที่ตื่นเต้น ผมรอวันนี้มานานมากครับ รอลุ้นว่าให้เล่น top ของลีกนะครับกับสโมสร top ของเจลีกและล่าสุดก็ความฝันจะเป็นจริงแล้วเดี๋ยวรอการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ตอนนี้ทุกสื่อทุกสำนักค่อนข้างจะลงตรงกันหมดแล้วนะครับ และ การไปครั้งนี้มันจะช่วยในเรื่องของหลาย ๆ สิ่งเลยนะ เป็นเรื่องของการตลาด แต่ด้วยไม่ใช่ว่าเจไปเพราะการตลาด แต่มันจะเป็นการไปกระตุ้นการตลาดด้วย ถ้าเกิดสถานการณ์โควิดกลับมาปกตินะครับดีลนี้มันมีอะไรมากมายครับ ในแง่ของสโมสรมองว่าเจประสบความสำเร็จมากับซัปโปโรแล้วนะครับ เล่นผลงานขนาดนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยทีมได้แน่นอน แต่ในแง่ของการตลาดก็จะได้ไปด้วยถ้าเกิดในแง่ของการท่องเที่ยว อาจจะดึงนักท่องเที่ยวไทยเข้าไปในอนาคตถ้าเกิดโควิดมันเบาลงนะครับ และทั้งนี้นะครับคาดว่าค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้น่าจะ ไม่ต่ำกว่า 130 กว่าล้านนะครับ ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะ เดี๋ยวรอฟังข่าวกันอีกครั้งนึงนะครับ ว่าค่าตัวค่าเหนื่อยอะไรเป็นยังไงแต่ได้ไม่น้อยเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นดีลสะเทือนเจลีกเหมือนกันนะครับ ผมโอ้โหไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย ผมก็ตื่นเต้นกับดีลนี้มากๆเลยนะครับ คือพอติดตามแล้วนอนไม่หลับจะต้องไปไล่อ่านหาข่าว ไล่ไปเรื่อยๆจนมันค่อนข้างจะชัวร์นะครับ แล้วก็เลยมานั่งทำคลิปณเวลานี้ครับจะ6โมงเช้าแล้วประมาณ 5:30 นะตอนนี้ระหว่างอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวอัพคลิปไปก็น่าจะช่วงเช้าๆแล้วผมรอเพื่อนๆตื่นนะครับ ก็จะอัพคลิปนี้ลงนะครับ เดี๋ยวจะตั้งเป็น ไลฟ์แบบ premiere ไว้นะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ เพื่อนๆบอกเลยว่าผมจะติดตาม ฟรอนตาเล่อีกทีมหนึ่งจะเชียร์ฟรอนตาเล่ในเจลีกหนนี้นะครับและครั้งนี้เดี๋ยวคาดว่าเดี๋ยวเจน่าจะอยู่วันก่อนที่คุยกับคุณพ่อก้องภพเฟสแรกเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณกลางเดือนมกราคมครับ และหลังจากนั้นก็ เตรียมนะครับย้ายกลับไป อย่างฟรอนตาเล่เลยนะไม่ได้ ครั้งนี้คงไม่ได้บินไปซัปโปโรแล้วครับคงบินไปที่คาวาซากิฟรอนตาเล่นะผมคาดการณ์แบบนั้นนะครับตอนแรกที่คุยกับคุณพ่อก้องภพคือไม่ได้คุยเรื่องดีลนะย้ำว่าไม่ได้คุยเรื่องดีลนะครับคุยเรื่องว่าโปรแกรมว่าเจจะเดินทางไปยังญี่ปุ่นวันไหนเมื่อไหร่ผมก็คร่าวๆประมาณครึ่งเดือนนี้นะครับประมาณครึ่งเดือนมกราคมนี่แหละครับไม่รู้ว่าจะถึงวันที่เท่าไหร่นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปรอการชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับตอนที่เจได้กลับไปยังสโมสรแล้วนะครับก็ตอนนี้ลุ้นเดี๋ยวฟังทางของซัปโปโรคงมีแถลงการออกมาในไม่นานเนี่ยนะครับไม่ช้าไม่นานนี้รวมไปถึงทางฝั่งฟรอนตาเล่ก็อาจจะมีการแถลงการล่วงหน้าอะไรแบบนี้นะครับก็รอลุ้นกันนะเป็นดีลใหญ่นะครับเป็นดีลใหญ่นะครับสะเทือนแน่นอนครับสะเทือนวงการทั้ง แฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆที่เจลีกผมบอกไว้เลยว่าดีลเนี้ยไม่ธรรมดาและจะเป็นดีลที่ สร้างความตื่นเต้นสร้างความภูมิใจประทับใจให้กับคนไทยในอนาคต อันใกล้นี้แน่นอนนะครับก็มาติดตามกันต่อไปนะครับมาดูว่าผลงานจะเป็นยังไงนะแล้วก็ไม่น่าจะพลาดแล้วครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนึงคือสื่อญี่ปุ่นอ่ะผมไปไล่ดูพูดถึงประเด็นเนี้ยมากมายเลยนะครับพูดกันเยอะมากนะครับแล้วก็ จนตอนนี้ผมก็ดูข่าวมันเริ่มมีกระแสชัดเจนแล้วไม่น่าจะพลาดนะครับ นะไม่น่าจะพลาดไม่น่าจะพลาดให้ไว้ใจได้นะครับไว้ใจได้ว่าดีลนี้ไม่น่าจะวืดแล้วนะครับ บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์แล้วก็จริงๆครับผมก็ลุ้นๆอยู่ลุ้นๆอยู่นะครับเจอหน้าพี่ทิเจอหน้าพ่อก้องภพผมก็ไม่กล้าจะไปจี้ไปถามเพราะว่ามันก็ต้องรอให้มันเป็นข่าวออกจากฟากญี่ปุ่นแบบนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวต่อจากเนี้ยผมเชื่อว่าต้องมีการ แซะแซะเขาเรียกว่าแซวถามอะไรแบบนี้นะครับแน่นอนก็ บอกเลยนะครับว่าเป็นดีลที่ผมประทับใจแล้วก็ดีใจมากๆในรอบปี 2022 นะครับก็พ.ศ.ไทย 2565 นะครับเป็นข่าวดีสำหรับแฟนชาวไทยนะครับการที่เจไปเล่นกับสโมสรที่เพิ่งคว้าแชมป์ไปเนี่ยนะครับก็ มีโอกาสลุ้นแชมป์นะถ้าเจสามารถสร้างชื่อได้นะในการเป็นแชมป์เจลีกจะยิ่งเป็นความสุดยอดขนาดไหนลองคิดดูครับบอกเลยนะด้วยวัย 28 เข้า 29 แบบนี้เจก็เหมาะสมแล้วแหละช่วงพีคแล้วนะครับตอนนี้ก็ 28 เต็มๆแล้วนะครับบอกเลยว่า ผม ดีใจนะครับพูดไม่ออกเลยพูดไม่ออกผมก็ติดตามเจมาตั้งแต่ที่ไปเล่นให้กับซัปโปโรตั้งแต่ปี 2017 เนาะจนล่าสุดนะครับ 2018 2019 2020 21 22 โอ้โหเข้าปีที่ 5 ครับก็พัฒนาการมาไกลมากเลยนะครับผมพูดก็ไม่จบครับ ก็เดี๋ยวไปไล่เรียงติดตามกันดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวไลฟ์ทุกวันนี้ผมจะเอาประเด็นนี้มาพูดนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ย เช้ามาเดี๋ยวจะมีสื่อช่องต่างๆก็ได้ ไล่ลงข่าวกันเพียบเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นดีลที่เซอร์ไพรส์มากๆครับเป็นดีลเด็ดครับดีลดังดีลใหญ่ในระดับเอเชียครับเชื่อว่าเดี๋ยวสำนักข่าวในเอเชียสว่างมานี่เช้ามานี่จะลงกันพรึบพรับเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับก่อนไปก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์และก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับสำคัญมากเลยนะเวลาผมลงคลิป ทำคอนเทนต์ต่างๆอะไรแบบนี้ครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ